มาเก็บออกบ่ท่านเอาตัวหยังออกมาก่อนว่าเฮ้ยโอ้ยคิมคิมมาเร็วเร็วคิม ว่างว่างออกมาเร็วเร็วเฮ้ยโอ้ยข้ามหมด มึง ออกมาออกมา โอ้ย ออกมาพ่อใหญ่เมินห้องอีพ่อ เฮ้ยห้องอีพ่อมีหยังบ่นั่น พาแล้วเด้พี่เบนพี่เบนพาพ่อเด้ ไปแล้ว
ไปเก็บของดีกว่าไปเก็บของ
ออกแล้วออกแล้วโอ้ ถ่ายมาอยู่ โอ้ยพ่อใหญ่เมินออกมา พ่อใหญ่เมินออกมา เออ นี่มองนี่นี่มันสิออกกันโอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยเอาของออกเหมือนยังเอ้ย เอาของออกเหมือนยัง โอ้ย
มันคือว่ามันจะมาเร็วปะนี่
โอ้ย โอ้ยออกเถอะ เฮ้ยก็ยื่นเห็นยังเอาของเก็บออกจากนี้
มันมีระเบียบมันบอกไว้ว่า คุณขุดลึกเท่าไหร่ คุณต้องเว้นระยะห่างจากเขตเท่านั้น คุณขุดลึกไป50 เมตร คุณก็ต้องห่างจากเขตแล้วเขต50 เมตร
ก็คิดว่าตอนนี้คือเขาทำผิดตามข้อตกลงกันไว้
ทำ ครับ ผิดตามแบบที่ขออนุญาตอบต
ก็คือมาขุดบนขอบด้วยไม่ได้เว้นไว้แต่งี้เราไม่มีบทลงโทษเนี่ยมั้ง
ครับครับ ครับครับ อันนี้ก็ต้องระงับไปก่อนครับ
นะครับ
ระงับการขุดไปก่อน แล้วก็ไปดูอีกทีว่าเขาทำผิดแบบหรือเปล่าว่าทำถูกต้องตามแบบไหมตามใบอนุญาตไหมก็ต้องว่าไปตามต้องไปดูกฎหมายกันอีกทีครับ ดูระเบียบอีกทีหนึ่ง